ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่องอย่าหาทำmyarkhomนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาทักทายพี่น้องเหมือนเดิมครับผม มาให้อาหารไก่ตอนเช้านะครับ อันนี้ก็ปิดแล้วนะครับผมไม่ได้เปิดแบ่งแล้วนะครับที่เหลือไว้นี่ก็เหลือไว้เล่นนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีไม่สวยบ้างนะครับที่สวยๆก็ ที่สวยๆก็ออกหมดแล้วครับผม อันนี้เหลือไว้เล่นสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ แปดตัวเก้าสิบประมาณ ตัวผู้ผมเหลือไว้ไม่ถึงยี่สิบอะครับ น่าจะไม่ถึงยี่สิบนะครับผม ครับ ที่เหลือไว้นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าเยียครับ ครับนี่เป็นเจ้าเยียครับผม ไม่ได้จับนานแล้วครับ จับครับผม อันนี้ก็เป็นไก่สายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดแบ่งนะครับมีพี่น้องหลายคนทักมาอยู่นะครับผม